ท่านแรกค่ะ คิว อาร์ Code อะไรไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้กดเงินนะคะ
สิบท่านแรก
เออเป็น Facebook นะคะ
เป็น Facebook Fanpage นะของ OTOP Midyear นะครับ
เออ
สแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วเข้าไปกดไลค์สิบคนแรกแจกกระเป๋าผ้าจากโอท็อปครับ
กระเป๋าผ้าขอดูกระเป๋าผ้าหน่อยนะคะ
อ่ะมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
สีไม่ซ้ำ
จำไม่ได้
จำของตัวเองไม่ได้นะคะ วางที่ไหนลืมที่นั่น
เออ อ่ะมันมีหลายลายคุณเอออันนี้แจกให้นะครับ
<laughs> อ๋อ เนี่ย
ใครกดไลค์เสร็จแล้วออกมาก่อนเลยสิบท่านแรก
แล้ว ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากแจกกระเป๋าเสร็จเราจะไปจับรางวัลกัน
หนึ่งท่านได้หรือยังอ๋อยังนะคะ สแกนอยู่
กำลังสแกนอยู่
เออหัวดิฉันบังไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวทีมงาน ทีมงานถืออะไรก่อน
ไม่บังนะคะ
ได้ไหมจ๊ะคุณแม่จ๋า
สิบท่านแรกใครได้แล้วเดินมาด้านหน้าค่ะแจกเป็นกระเป๋าก่อน
คุณแม่ให้ทีมงานช่วยเหลืออยู่อ่ะ
มาเร็ว
อ่ะมาแล้วหนึ่งท่านครับโอเคมาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลย
เร็วมากค่ะ อันนี้เป็นที่มาของเร็วมากแม่นะคะ <laughs> ที่มา
ด้านหลังด้านหลังได้ไหมจ๊ะคุณแม่เสื้อแดงเนี่ยแฟนคลับคุณอ่ะ
มาแล้วมาแล้วอุ้ยทำไมมาพร้อมกันล่ะ
คุณคุณไปช่วยแฟนคลับคุณก่อน
หนึ่งสองไหน
แฟนคลับคุณอ่ะ
นี่แฟนคลับคนไหนก่อนเยอะ
เสื้อแดงเสื้อแดง
เยอะมาก
คุณแม่เสื้อแดงคุณไปช่วยแฟนคลับคุณก่อน
สามสี่ห้าหกแล้วค่ะ
ได้ไหมแม่
ขอสิบท่านในรอบนี
แม่กดไลค์ด้วย
้ คิว อาร์ Code เราก็
ด้านนี้ได้ไหมฮะคุณแม่คุณแม่เสื้อชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครบอกว่าเล็กเกินไปเดี๋ยวหนูจะให้ทีมงานขยายให้ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ
โอ้โห คุณจะเอาใหญ่กว่านี้อีกเหรอ นี่เห็นไปถึงหน้าประตูแล้วนะ
สามสี่ห้าหกค่ะเรียนเชิญค่ะขออีกสี่ท่านค่ะสี่ท่านสุดท้ายค่ะ
เอาจริงเนี่ย คิวอาร์
มาค่ะห้าแล้วค่ะ
Code เนี่ยสแกนจากสารตายายยังเจอเลยนะ
เอ่อที่หนูเดินไปเดินมานี่เป็นอุปสรรคให้หลายๆท่านสแกนนะคะจะได้แบบไม่ง่ายจนเกินไปนะคะที่เราเดิน
<laughs> เขาบอกสแกนไม่ติดก็เพราะเราสองคนนั่นแหละ
ที่เราเดินมนกันอยู่เนี่ยนะคะ
เดิน เดินสับไปสับมาเนี่ย
อ๋อเหรอเลยสแกนไม่ติดกันสักที
สามสี่ห้าหกเจ็ดคนแล้วอีกสามคนครับอ่ะแม่ได้แล้ว
เชิญค่ะยินดีด้วยมาตั้งแต่
แปดแล้ว
มาตั้งแต่แปดโมงครึ่งสแกนรอบที่แล้วก็ไม่ได้
เออ
เพิ่งได้ตอนนี้เพิ่งไปเติมเน็ตมา
เอออ่ะเก้าแล้วอีกคนเดียว
นะคะเชิญค่ะ หนึ่งท่านสุดท้ายมาแล้วครบแล้วค่ะ
มาแล้วโอ้อ่ะมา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 อ่ะน้องเสื้อเทามาด้วยมา
แหมเห็นสาวๆและอายุไม่ต่ำกว่าต่ำกว่ายี่สิบนี่คือให้เขาเลยเหรอ
โอเค เอ อ
อืม
ทีมงานเราใจดี
อ่ะแจกค่ะกระเป๋าแจกให้เลยนะคะ
อ่ะแจกครับแจกทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพกันนะฮะ
แจกเลยค่ะแล้วขออนุญาตเป็นพรีเซนเตอร์กระเป๋าให้ดิฉันนิดนึงนะคะเป็นกระเป๋าผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าสามารถเข้าเครื่องซักได้
ถูกต้อง
หรือว่าจะเอาไป paint เพิ่มเติมเป็นงาน handmade ก็ได้
ได้เลย
นะคะแล้วก็มีโลโก้ OTOP ค่ะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นหมายความว่าคุณได้มาถึงในงานนี้แล้วค่ะ
ได้ครับก็เดี๋ยว่แม่อย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
นี อ้าวได้ของแล้วจะไปเลยเหรอคะ
แม่จะไปอย่างเดียวเลยแม่ไม่รอเลย
แม่ เราก็นะ
เอออ่ะแม่ชิดๆกันหน่อยอ่ะชิดๆกันหน่อยครับ
เอ่อ ช่วยขยับด้านซ้ายหน่อยขยับซ้ายหน่อยได้ไหมคะ
ชิดๆกันหน่อยครับชิดๆกันหน่อยอ่ะคุณพี่ทางด้านขวากระเถิบมาทางด้านซ้ายหน่อยฮะชิดๆกันหน่อยฮะ
ค่ะ เออกระเป๋าตังค์ตัวเองไม่ต้องโชว์นะคะโชว์แต่กระเป๋าผ้า
เออโชว์แต่กระเป๋าผ้านะฮะโอเค
เออ
อ่ะชิดๆกันหน่อยครับคุณพี่กระเถิบมาหน่อยฮะกระเถิบ
ขยับซ้ายหน่อยค่ะ
ขยับมาทางด้านขวาขยับมาด้านซ้ายหน่อยครับโอเคชิดๆกันหน่อยนะคะเอามองกล้องนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะคร
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะที่แจกกระเป๋าเนี่ยให้ไปช้อปปิ้งต่อนะคะ
ับ ถูกต้อง
เราจะไม่ให้กลับบ้านง่ายๆเป็นอันขาด
<laughs> อ่ะตอนนี้นะครับใครที่จะใส่คูปองเพิ่มเติม เชิญนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มนับเคาน์ดาวน์กันแล้วนะ มีไหมอ่ะคุณพ่อมาแล้วอีกหนึ่งใบ
เชิญค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ช้อปปิ้งครบทุกๆ หนึ่งพัน บาทนะคะสามารถสะสมคูปองใบเสร็จได้นะคะเพื่อที่จะนำไปแลกเป็นคูปองชิงรางวัลค่ะที่จุดประชาสัมพันธ์หน้าหน้าประตูทางเข้า Challenger สองและสามนะคะและจากนั้นเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนและส่งใส่กล่องเพื่อลุ้น gift voucher ในทุกๆวันนะคะวันละ ยี่สิบ รางวัลสำหรับรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วจับแจกกันทั้งหมด สิบ รางวัลค่ะ
ถูกต้องครับเอาล่ะตอนนี้นะฮะ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมขออนุญาตนับเคาน์ดาวน์ที่ ห้า สี
สี่
สาม
สาม
สอ
สอ
ง
ง
หนึ่งขออนุญาตปิดกล่องนะคร
หนึ่ง ทำไมัคุณแม่นับเร็วจังคะตัดตัดคู่ต่อสู้ออกใช่ไหมคะ
บ แม่บอกตัดตัดคู่แข่งตัดคู่แข่งออกเลย
ตัดคู่แข่งออก
อ่าเอาล่ะไม่เป็นไรนะฮะใครไม่ทันรอบนี้เก็บใบเสร็จเอาไว้ได้แล้วก็รวบรวมไปลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
เออ ค่ะ
เอาล่ะในโอกาสนี้ครับต้องขอกราบเรียนเชิญครับคุณอาทรพิมพ์ชนกครับผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนให้เกียรติในการจับรางวัลขอเสียงปรบมือด้วยคร
กราบัเรียนเชิญค่ะ
บ เรียนเชิญครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ตรวจราชการกรมนะคะ สองรอบเลยนะคะ เชิญค่ะ
เอาล่ะ มาลุ้นกันต่ออีกสิบรายชื่อขออนุญาตหมุนก่อนนะฮะ
รอบนี้นะคะสำหรับสิบรายชื่อผู้โชคดีรายชื่อต้องไม่ซ้ำนะคะรายชื่อท่านใดขึ้นมาแล้วซ้ำกันนะคะขออนุญาตจับใหม่นะ
ใช่ครับ โอ้ยรอบนี้เกือบ เกือบเต็มนะคุณเยอะมาก
กับแน่นมากนะคะ
โหแน่นมากรอบนี้
สมแล้วกับที่เล่นเวทวันละเจ็ดชั่วโมงนะคะ
<laughs> อ่ะไปครับรอบนี้สิบรางวัลเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคนที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ตอนนี้ยังสามารถช้อปปิ้งได้เรื่อยๆนะครับจนถึงสามทุ่มตรงเลยนะแล้วก็เก็บรวบรวมใบเสร็จเอาไว้นะครับสามารถนำมารวมกับวันอื่นๆก็ได้ครบ หนึ่งพัน บาทแลกเป็นคูปองชิงโชคเอาไว้หรือว่าวันนี้เนี่ย เขียนเป็นคูปองชิงโชคแล้วก็หย่อนใส่กล่องไว้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาจับรางวัลกันเหมือนเดิมสองรอบนะครับรอบละสิบรางวัลกับคูปอง gift voucher หนึ่งพัน บาทครับ
ใช่แล้วค่ะสามารถใช้แทนเงินสดในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ OTOP กลับบ้านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนต้องขอขอบพระคุณนะคะจังหวัดลำพูนค่ะเอื้อเฟื้อชุดพิธีกรนะคะเป็นผ้าฝ้ายผ้าใยกัญชงงานปักมือทั้งตัวนะคะท่านใดสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะไปกันได้ในมุมของประชารัฐรักสามัคคีนะคะ
ด้านหน้าเลย
บูธตรงนี้เลยนะคะไกลๆ
ที สามสิบเก้า นะครับข้างหน้านี้เลยอ่ะแล้วก็อ
ค่ะ
c เซสซอรี่ของคุณ
แล้วก็วันนี้ได้เครื่องเงินสวยๆจากจังหวัดสระแก้วนะคะร้านบุตรยานะคะอยู่ในโซน OTOP พรีเมียมนะคะใครที่อยากจะได้เครื่องเงิน ดีไซน์เก๋ๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะไปกันได้บูธหมายเลข อี เก้า และขอบคุณรองเท้าหนังสวยๆจากขอนแก่นค่ะบูธหมายเลข อี สิบแปด ค่ะ
โอเค
ครบแล้วค่ะ
ตอนนี้น่าจะครบแล้ว
<laughs> ครบถ้วนแล้วนะคะ
ครบแล้วใช่ไหมเอ่ยอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับถ้าเกิดว่าขานรายชื่อไปแล้วอยู่ภายในงานก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ
ค่ะ ได้มาแล้ว
ผู้โชคดีท่านแรกครับได้แก่คุณกัญญาณัฐซ้ายสิรินะครับคุณกัญญาณัฐซ้ายสิริครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สาม ห้า สี่ โอท็อปครับศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สาม ห้า สี่ โอท็อปครับ
ท่านที่สองค่ะ ผู้โชคดีได้แก่คุณอาชิระทับทองค่ะ คุณอาชิระทับทอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง สอง หก ห้า โอท็อป ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง สอง หก ห้า โอท็อป คุณอาชิระทับทองค่ะ
เอาละครับผู้โชคดีท่านต่อไปท่านที่สามนะครับคุณไผ่ตรงหอมดุสิตครับคุณไผ่ตรงหอมดุสิตครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เก้า แปด แปด โอท็อปครับศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เก้า แปด แปด โอท็อปครับ
ลำดับต่อไปค่ะ ได้แก่คุณรวมพรเมนะโพ คุณรวมพรเมนะโพค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ โอท็อป ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ โอท็อป คุณรวมพรเมนะโพค่ะ
ผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับท่านที่ห้านะครับคุณอนัญญาเหาตะวานิชลิ่มสกุลครับคุณอนัญญาเหาตะวานิชลิ่มสกุลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า โอท็อปครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า โอท็อปครับ
ลำดับต่อไปค่ะ ผู้โชคดีท่านที่หกนะคะ ได้แก่คุณรัตนาคูหะเจริญ คุณรัตนาคูหะเจริญค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด โอท็อป ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด โอท็อป คุณรัตนาคูหะเจริญค่ะ
ผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับท่านที่เจ็ดนะครับคุณอุบลกิจเกษตรสภาพนะครับคุณอุบลกิจเกษตรสภาพครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สี่ สี่ โอท็อปครับศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สี่ สี่ โอท็อปครับ
ผู้โชคดีท่านที่แปดค่ะ ได้แก่คุณนฤมลบุตรา คุณนฤมลบุตรา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า โอท็อป ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า โอท็อป คุณนฤมลบุตราค่ะ
ผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับท่านที่เก้านะครับคุณกิติยาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า โอท็อปครับศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า โอท็อปนะครับแล้วก็เหมือนจะมีจับซ้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ต้องเรียนเชิญท่านผู้ตรวจราชการกรมนะคะ ได้ให้เกียรติจับอีกหนึ่งใบหนึ่งรายชื่อผู้โชคดีในรอบนี้นะคะ เป็น gift voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาท ใช้แทนเงินสดในการเลือกช้อปปิ้งสินค้าโอท็อปกลับบ้านได้เลยนะคะ หนึ่งพัน
เดี๋ยวมา
เลือกเลยค่ะ
ลุ้นกันนะครับโอเค ผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะครับท่านที่สิบนะครับ คุณปราณีลดโหมนะครับ คุณปราณีลดโหม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สาม เจ็ด โอท็อป ครับ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สาม เจ็ด โอท็อป ครับ
ค่ะครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ รางวัล สิบ รายชื่อผู้โชคดียินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วย แล้วก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
ขอขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ตรวจราชการกรมนะคะ
ใช่ครับ ขอขอบพระคุณ
หล่อทั้งวันเลยนะคะวันนี้
คุณอาทรพิมพ์ชนกนะครับ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนของเรานะครับ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาจับรางวัลมอบโชคนะครับ gift voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน สิบ รางวัลนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
รางวัลของเราแบบนี้มีแจกกันทุกวันเลย
ใช่แล
นะฮะพรุ่งนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะมาร่วมลุ้นร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมของเราได้
้ว
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเหมือนเดิม
ใช่แล้วพรุ่งนี้ใครมาคะ
คุณไรอันไม่หมดหนี้ครับ
ว้าวดีมากเลยค่ะหนูรอเจอหนุ่มๆอยู่นะคะก็
<laughs> เจอแต่สาวๆอย่างเดียว
รอติดตามกันได้นะคะในวันพรุ่งนี้ไม่ได้คอนเสิร์ตคุณหัวเราะนี่เนี่ย
เออ เออ พอเป็นหนุ่มๆหน่อยกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ชมกันได้สิบแปดนาฬิกาแหมก็รอนิดนึงนะคะแล้วก็พรุ่งนี้กิจกรรมนาทีทองนาทีถูกนะคะเราจะจัดกันสองรอบนะคะรอบละหกสิบนาทีนะคะรอบแรกเริ่มกันในเวลา
ครับผม
สิบสองนาฬิกาตรงนะคะรอบที่สองเริ่มกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ถูกต้องครับ ก็ห้ามพลาดเลยกิจกรรมของเราอัดแน่นกันตลอดทั้งวันนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ
ค่ะ Challenger สอง และ สาม นะคะ ต้อนรับทุกท่าน สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มเลย ตอนนี้ดูเวลาแล้วยังพอมีเวลาให้ได้ช็อปกันอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ
ครับผม
มุมชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีค่ะ เพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ มูลนิธิอาสาของเราวันนี้ก็มาจัดแสดงออกร้านจัดจำหน่ายสินค้าด้วย โซนแฟชั่นนะคะกับ First Lady โซนนี้ผู้หญิงห้ามพลาดนะคะ โซนศิลปิน OTOP ค่ะ สุดยอดงานหัตถศิลป์ของเมืองไทยนะคะ รวมไว้อยู่ในมุมนี้แล้วนะคะ รวมถึงยังมีมุมของ OTOP Trader ประเทศไทย ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP จากทั่วประเทศนะคะ วันนี้เลือกชมเลือกช็อปกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการคนไทย
ใช่แล้วครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโซนที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนของยัง OTOP นะครับ OTOP ออนไลน์ OTOP พรีเมียม OTOP ขึ้นเครื่อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และที่พลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
นั่นก็คือ OTOP ชวนชิม
ดิฉันว่าแล้วดิฉันว่าแล้วจริง
อันนี้เป็นโซนที่เราสองคนค่อนข้างชื่นชอบเป็นพิเศษนะฮะเอาจริงๆช่วงเย็นๆแบบนี้หลายคนก็อาจจะหากับข้าวนะครับกลับบ้านไปทานกับครอบครัวนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนเรา
ครอบครัวใคร
ครอบครัวเราเนี่ยแหละ จะไปกินกับครอบครัวใครล่ะ
อ๋อ
เออ นะฮะก็มีหลากหลายร้านค้าเลยนะครับ
ค่ะก็
ที่น่าสนใจแล้วก็ ต้องบอกว่าในงานเราเนี่ยอาหารอร่อยทุกร้านค้าเลย
ใช่แล้ว เพราะว่าคุณอ้ำอ่ะคือ
นะฮะ
OTOP ชวนชิมในงานนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้า
ครับ
คุณอ้ำกินไปแล้ว แปดสิบ นะคะ
ชิมไปแล้ว
ก็
แปดสิบสอง ร้านค้าฮะ เพิ่งเพิ่มไปอีก
ไป
สอง ร้านค้าเมื่อกี้
ไปทานกันได้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ OTOP Midyear สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ขอบพระคุณนะคะ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วย แต่ว่าช่วงนี้เราสองคนหมดหน้าที่ลงแล้ว พบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
รีบกลับ พ่อให้น้ำยาล้างห้องน้ำมา
โอ้โห นี่ข้างหน้านี่เลย
ต้องกลับไป ต้องกลับไปล้างห้องน้ำก่อน พ่อบอกว่าใช้ดีมาก แล้วเป็นแบบสารสกัดจากธรรมชาติ เดี๋ยวหนูจะไปลองวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรีบกลับก่อนนะคะ
อันนี้ไม่ไม่ได้ล้างแค่ห้องน้ำได้อย่างเดียวนะ ล้างจานก็ได้นะ
ได้ด้วยเหรอ
ใช่ เป็นแบบฟู้ดเกรดเลย
แต่มีแยกขวดกันนะ <laughs> หรือว่าขวดเดียวกัน
ขวดเดียวกัน
ขวดเดียวกันเลยเหรอ
ขวดเดียวกันใช่ไหมพ่อ
อ่ะต้องลองแล้วค่ะใครอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ
เออ
ก็ไปกันได้ที่นครราชสีมานะคะ เค ที Nature นะคะ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ห้องน้ำรออยู่นะคะ เดี๋ยวกลับไปลองสักหน่อย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาจะเจอกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ OTOP Midyear สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดิฉันปุ้ยสริญญาค่ะ
แล้วผมอ้ำสลันครับ
ค่ะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ